ก็ออกมาปลอบใจคนที่ซื้อหวย บางครั้งเราก็ฉลาด อย่างหนึ่ง บางทีเราก็ ไม่ฉลาดในบางอย่าง ญาติโยมที่ซื้อหวยไม่ถูก ก็ให้เราคิดว่าเป็นบทเรียน เพราะถ้าเราไม่ซื้อบางทีเราก็คิดว่าจะออก บางทีคนที่ไม่ได้ซื้อ ก็คิดว่าไม่ใช่โอกาสของเรา หรือเข็ดจากครั้งก่อน แต่เมื่อเราเจ็บหรือเราผิดหวังเราก็ต้องจำไว้ อย่าปล่อยให้ความโลภมันเข้ามาอยู่ในจิตใจเรา เล่นได้ แต่เราก็ไม่ให้เดือดร้อน เอาพอสนุกสนาน พอหอมปากหอมคอไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร ไม่เดือดร้อนครอบครัว ไม่เดือดร้อนตัวเอง หรือทำให้เราเป็นโรคสับจาง เรียกว่าเล่นพอสนุก ไม่งั้นผิดแล้วเสียดาย เราก็เผื่อใจไว้ว่า เราเล่น100 200 ใบ2ใบ ไม่ถูกก็ไม่เป็นไร เอาถ้าเกิดว่ามันมีบุญวาสนาที่เราได้เคยทำไว้ ก็ทำให้เรานั้นถูก แต่ก็น้อยคนที่มีชื่อที่ถูก ที่เราเล่นไม่ถูก เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากกรรมที่เราเคยหลอกลวงหรือบุญที่เราทำมันยังมา ไม่ถึงก็ได้ ก็เสี่ยงไป ดังนั้นเราก็อย่าไปคิดมาก ให้มันผ่านไป ทำลืมๆไป พองวดหน้ามาเราก็จำไว้ว่า ไอ้ความโลภมาเนี่ย ไอ้นู่นก็จะออกนี่จะออกฟันอย่างนั้นคนบอกอย่างนี้ มันทำให้ใจเราเนี่ยฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเสร็จแล้วไปเล่นไปซื้อบางทีไม่ออกมาแล้ว จิตใจเราก็วูบ แต่เราก็อย่าไปเสียหลักต้องมีหลักไว้ อย่าเป็นคนที่พอผิดแล้วก็เสียใจไป โมโหลงกับลูกหลาน ลงกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็ไม่ถูก เราเจอกับความผิดหวังมามากมาย เรื่องแค่นี้เดี๋ยวก็ผ่านไป อย่าให้เป็นภาระต่อชีวิตเรา เพราะชีวิตเรามันก็มีผิดหวังสมหวังอยู่อย่างนี้แหละ อย่าใจเราต้องไม่ตก คิดว่ามันเป็นโลกธรรมอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องมีจิตใจที่อิ่มเอิบไว้ ไม่ใช่ว่าเราซื้อไม่ถูกเล่นไม่ถูกไปบนอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคงจะไม่มาบอกเราหรอก เพราะว่าถ้าเขาบอกได้เขา ก็คงจะมีคนถูกหมดแหละ แต่นี่เขาบอกหรือเราคิดอนุมานไปเอง ที่ถูกบางทีก็ดวงของเขา บางทีก็ไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เดียวกันนั้นจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่รู้ออกอะไรเหมือนกัน บางทีเขาก็เป็นเทวดาบ้างเป็นปุถุชน เราผิดแล้วเราก็จะไปโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ เราต้องโทษใจเราเองโทษความโลภของเรา ฉะนั้น เราก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป จำใจเราจะต้องไม่มอง ไม่ต้องไปเสียดายเรื่องมันผ่านไปแล้วถ้าเราคิดว่า โอ้ถ้าไม่ซื้อหวยเนี่ยเราซื้อกับข้าวซื้อขนมให้ลูกหลานซื้อเสื้อผ้าถ้าไปคิดอย่างนี้มันจะเสียดายใหญ่ คิดว่ามันผ่านไปแล้วอู้ตังเราได้เยอะแยะปีนึง เทียบเรือหลายแสนหลายล้านเสียแค่นั้นนิดหน่อยเล่นเพื่อสนุกพอให้มีความหวังพอ ถ้าไม่เรื่องคือมันถูกก็ละเอาก็บุญเรามา เพนคนโน้นถูกคนนี้ถูกเราก็ต้องอนุโมทนาเขา เราเดาไม่ถูกเอง นี่คราวหน้าเราก็ต้องเข็ดแหละต้องเล่นแต่น้อยซื้อแต่น้อยใบสองใบ หรือ บางทีเราไม่ถูกก็คิดดี มันก็ได้อุดหนุนรัฐบาลรัฐบาลเขาก็จะได้เอาไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ ก็เป็นภาษีเราเราก็ปลื้มไปด้วยฉะนั้น โยมก็จะต้องทำใจ เรียกว่าทำใจให้เบิกบานถ้าคิดเสียดายมันก็จะเป็นทุกข์นะโยม จะเป็นทุกข์อย่าไปคิดว่าเอ๊ะเรานี่ทำบุญเยอะแยะแต่ทำไมวาสนาเราไม่มีทำไมเราไม่ถูกบุญไม่ช่วยเราเลย ฉะนั้นบุญบางทีไม่ได้ให้ผลในทางนี้ ไอ้ที่เราอยากรวยแล้วมันไม่ได้ทางนี้ก็เพราะว่าเราเนี่ย ให้ทานน้อยอย่าไปหวังตรงนี้มากนะโยมนะ ให้ทานไว้เกิดชาติหน้าเกิดมาเราก็มีเงินมีทองเลย หรือพ่อแม่ญาติพี่น้องเตรียมมาให้เราเลยยิ่งดีใหญ่ เลยเกิดชาติหน้าไปแล้วเราหาเองได้โดยง่าย หาโดยที่ไม่ลำบากไม่ฝืดเคือง ทุกวันนี้บางทีเราเล่นหวยเสียหวยเราก็ไม่ตาย อย่าคิดว่ามันน่าเสียดายถ้าเราไปคิดอย่างนั้นใจเราก็ไม่อิ่มใจมันก็วู พาเราหงุดหงิดนะโยมนะ ทีนี้เที่ยวหลังเราก็ต้องระมัดระวังแล้วแต่น้อยแล้ว บางทีพอเล่นไปแล้วหรือหวยใกล้ออกเกิดความเสียดายขึ้นมาอีก หรือถ้าไม่ซื้อกันมันออกขึ้นมาอีกพอออกไปแล้วก็ไม่น่าเล่นไม่น่าเลยไม่น่าเลย ตรงนี้เราก็จะต้องระมัดระวังพระเจ้าท่านตรัสไว้ว่า จงเตือนอัตนาโจทยตานังจงเตือนตนด้วยตนเอง ไม่คนอื่นไม่สามารถจะเตือนเราได้ เราก็เตือนเรา อย่ามีความโลภ อย่ามีความทุกข์ใจในเมื่อสิ่งนี้มันมาถึงเราเดี๋ยวก็ผ่านไปผ่านไปอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปวูบอย่าไปเสียหลักนะโยม